ไม่รู้เขาจะเดินไปไหน เดินเข้าซอยโน้นออกซอยนี้จนวิน เดินไป เดินตามเข้าไป ดูพี่นา เดิน นี่ในเมืองสตอกโฮล์มค่ะ เมืองสตอกโฮล์ม ในเมืองกลางใจเมือง ของสตอกโฮล์ม ซื้อห้า
แม่50เหรอ
เออ
หนึ่งตัว för 25 แม่
ห้าตัว 100 เดี๋ยวมันก็หดลูก
เอ one för 25
คนเยอะ ร้านก็ติดติดกันเลย ร้านก็เหมือนที่เมืองไทยแหละ
อืม หิวเลยอ่ะ หอมอ่ะ
อิ่มละ
อิ่มเลย
เหมือนป้าติ๊กมึงเลย
เออดมกลิ่นไว้เฉย
ป้าติ๊กมึงก็ให้พาดมกลิ่นนี้แล้วก็บอกว่าอิ่มแล้ว
ให้เขาไปแล้ว20อดกิน เพราะว่าตังค์ตรงนั้นให้เขาไปแล้ว ถ่ายรูปตรงนั้นก็ให้เขาไปตั้ง30กว่า หมดตังเหรียญถ้าเข้าห้องน้ำไม่มีตังเหรียญ ไม่เป็นไรหรอกนานๆมาที
เราไปเข้าห้องน้ำร้านอาหารก็ได้
เราเข้าห้องน้ำร้านอาหารก็ได้ร้านบอก ไม่ต้องเสียตังค์
7-Eleven น่ะ
เออไม่เว้นแล้วลูก
เนี่ยเลข7แล้ว
เออ ก็ถ่ายอยู่ คนขอทานก็เหมือนเมืองไทยแหละเยอะแยะเลย เห็นไหม